แต่ว่ามันตั้งโลไปไอ้ทุกบาทลูกปี
รัด
อันนี้บาทผมไปตลอด
อ๋อโหสเบอร์มาไปตนอบเนาะ นี่ทำคุมมาดำตัวจอ เออ มาดำเลย ฮะ อ๋อ สวัสดีครับผม นี่ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบครับ วันนี้ก็มาดู32จานโบ๊ทกันบ้างครับหายหน้าหายตาไปนานเหลือเกิน ก็ไปวิ่งดินมาครับผม ก็ฝนตกครับ ทำงานไม่ได้ก็เลยนี่แหละครับมาขับรถไถต่อ ยกร่องครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ยางใหม่เส้นหนึ่งครับผม ไม่รู้ว่าเส้นไหนครับ น่าจะฝั่งซ้ายครับผม เพราะว่า ยางเก่าระเบิดครับผม เกียร์สามอ๋อเกียร์สามครับไปดูนะครับเกียร์สาม เอามา จัดเลยลูกพี่ <laughs> โอ้โหแรงจัดแรงจัด <laughs> โอ้โห ยอดยอด แน่มือรับมากเลย เต็กล้อเลย นี่ อ๋อ3218ครับ ยกร่องเกียร์สามครับผม โอ้ยสุดจัด การยกร่องก็ใบ24ครับผม หนักไม่พอครับต้องใช้ เสาหลัก เพิ่มน้ำหนักครับผม โอ้ดูควันครับ โอ้ย แรงจัด ดูข้างหลังที่ว่า40ครับ ก็อุปกรณ์ก็ใช้พ่วงกับ40หมดแหละนะครับ ฮะ หายหน้าหายตาไปนานครับ ไหนยางใหม่
มันสาดแรงเกิน
ฮะ
เกียร์สามมันสาดแรงเกิน
อ๋ออันนี้ใช่ไหมยางใหม่
นี่แหละ
กี่พัน
7,000รวมส่ง
อ๋อ 7,000 รวมส่ง ยาง 13.6 ขอบ24
ของใหม่เลย
ฮะ มันถูกกว่านั้นหรือว่าแพงกว่า
ราคาเท่ากัน
อันนี้มันยี่ห้ออะไร อ่านไม่ออก
งุยอะไรอ่ะ
ฮะ
งูอะไรหรอ
โอเคครับ ยางใหม่ข้างหนึ่งครับผม เหมือน ยางใหม่เหมือนจะบางกว่าหรือเปล่า แต่ดูเหมือนใหญ่นะครับใหญ่เท่า เกือบเท่า50เลยครับความกว้างเลย น่าจะเอาให้กว้างครับเพราะว่ามัน ตรงนั้นมันเล็กเกินครับมันเบียดนะ ถ้าใส่ยางเดิมก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยใส่ยางใหม่ครับ แล้วมันเบียด ซุ้มบังโคลนครับก็ ตอนดินมันเปียกไม่เท่าไหร่แล้วครับพอดินมันแห้งครับมันแข็ง ถูๆไประเบิดเลยครับผม อู้ใหญ่มากครับ ใหญ่กว่าใบมีดหน้าอีกครับนี่ขนาดใบมีดหน้านี่ เสริมแล้วนะครับ เป็นเม็ด70นะครับผม เมื่อก่อนนี่เม็ด42ครับผม ตอนนี้เสริมเป็นเม็ด7ไถโดยอาจารย์จัดครับ สายพันธุ์พรวนครับผม ดูคราสครับดูแผ่นคราสดู ที่เหยียบคราสครับไม่ใช่แผ่นคราสหรอก แหมพูดผิดครับ นิ่มมากครับคราส นี่ครับก็ลองดูครับระหว่าง 40 กับ 32 นี่ การทำงานก็ ใกล้เคียงกันครับผม คันนี้นี่ 50 ผมนี่ เหยียบ 3,000 กว่านะครับคือพูดง่ายก็เหยียบจน คือเกือบหมดครับผมตอนนั้น แต่ตอนนั้นผมแค่สปริงครับ ยังไม่ได้จูนน้ำมัน คือรอบ 3,000 นี่ขาดเลยครับ วิ่งเกือบไม่ทันคันนี้ครับโอ้โห ก็ฝนตกครับรถดำทำงานไม่ได้ก็ มา ขับรถไถก่อน ก็หลายท่านครับถามหาครับ3218ก็ วันนี้สิโบทก็ได้มา ออกงานแล้วครับ แปลงนี้ก็3 ไร่ 2 งานครับ เดี๋ยวตอนบ่ายเขาจะไปดันครับเอาคันนี้แหละครับไปดัน กับ50จานจัดครับ นาตัวเองครับผม